สวัสดีครับวันนี้น้องภูมิอยู่ที่ไอคอนสยามนะครับโอ้ตอนนี้น้องภูมิจะพาเพื่อนๆไปดูเรือนะครับนี่ ครับผม
แต่ตรงนี้มีน้ำตก
แต่ว่าตรงนี้นะครับเราอยู่หน้าห้างไอคอนสยามเดี๋ยวเราดูหน้าห้างก่อนโอ้โห ดูกว้างๆเลยนี่นะครับห้างไอคอนสยามนะครับ นี่โอ้โห น้องภูมิบอกว่ามีน้ำตกด้วยนี่เดี๋ยวเราดูน้ำตกนี่น้ำตกนะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าห้างนะครับ นี่เลย โอเคมาเดี๋ยวเราลองพาเพื่อนๆไปดูวิวริมแม่น้ำกันดีกว่า นะครับว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเขาจะมีน้ำพุนะเนี่ยเนาะ มันเป็นน้ำพุเนี่ยแต่ว่าตอนนี้เขายังไม่เปิดนะครับอาจจะเปิดตอนกลางคืนหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูริมน้ำกันดีกว่านี่ตอนนี้น้องภูมิก็จะพาเพื่อนๆไปดูน้ำพุที่หน้าห้างไอคอนสยามนะครับเฮ้ยน้องภูมิอันนี้เขาเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยตอนกลางคืนน่าจะสวยมากเลยเนาะ เป็นลูกโลกนะฮะที่หน้าห้างไอคอนสยามห้างไอคอนสยามเขาจะแต่งเป็นสีทองเนาะ
ดูได้สินะ
นี่ฮะมีโรงแรมสีทองนะครับโอ้โห
ลิงยักษ์อยู่ด้วยอ่ะ
มีอะไรนะ
มีลิงยักษ์อยู่ด้วยอ่ะ
มีลิงยักษ์ลิงหรือคน นู่นนะครับทางนู้นนะฮะ โอเค ไปเดี๋ยวเราไปดูน้ำพุกันดีกว่า เอาละครับตอนนี้น้องภูมิก็พาเพื่อนๆมาดูน้ำพุเอาน้ำพุกำลังจะปิดแล้วหรือเปล่า เอ้ยยังไม่ปิดนะครับเอ้ยมันจะปิดหรือเปล่ามันจะปิดหรือเปล่าน้องภูมิ นี่นะครับ น้ำพุเต้นระบำหรือเปล่า นี่เลยถ่ายรูปตรงนี้หน่อยแม่หญิงกับน้องภูมิยืนตรงนี้นิ่งๆเร็วเนี่ยถ่ายกับไอคอนสยามเนี่ยน้องภูมิทำท่าหน่อย 1 2 3เอ้า1 2 3โอ้โห เดี๋ยวเราลองไปดูเรือกันบ้างดีกว่าน้องภูมิตอนแรกเราตั้งใจจะพาเพื่อนๆไปดูเรือนะครับ นี่ตอนนี้น้องภูมิก็มาอยู่ตรงหน้าห้างนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเรือกัน นี่เขามีเรือของห้างนะไปรับคนฝั่งนู้นแล้วก็รับคนฝั่งนี้ไปส่งด้วยนี่นะครับ
ต้องลงไปดูตรงนู้นป่ะ เฮ้ยพี่นุดูเรือนั้นดิ
เราดูตรงนี้ก็พอ
เป็นเรือทรงไทย
เดี๋ยวเรือผ่านไปผ่านมานะครับจะถ่ายให้ดูนะครับเดี๋ยวเรารอดูเรือก่อนเนาะน้องภูมิเนาะ อันนี้นะครับก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับนี่กรุงเทพมหานครนะครับแม่น้ำเจ้าพระยา นี่มีเรือมาแล้วโหอันนี้
เรือทรงไทย
มีเรือลำแรกมานะครับเหมือนบ้านทรงไทยเลยนะครับนี่ ตอนนี้เราซูมเข้าไปดูนะครับ นี่เหมือนบ้านทรงไทยเลย เดี๋ยวเราจะรอเรือลำใหญ่นะครับ เรือลำใหญ่ ตรงนี้ก็จะมีเรือมาเรื่อยๆนะครับ
อันนี้มันเป็นเรือแบบคน
เอาละครับตอนนี้นะครับเรือมาอีกลำแล้วน้องภูมิรอดูเรืออยู่เรือลำนี้เหมือนจะมารับน้องภูมิหรือเปล่านะครับ
เอาไหมขึ้นไหม
เฮ้ย
ขึ้นอยากขึ้นอยาก
น้องภูมิอยากขึ้นนะฮะแต่วันนี้น้องพ่อนุยังไม่ได้ ให้น้องภูมิขึ้นนะอ๋อตรงนี้เขาเป็นท่าเทียบเรือพอดีนะครับนี่เรือก็มาแล้วนะครับนี่เลย อ๋อเป็นเรือของโรงแรม นี่น่าจะมารับแขกนะฮะ นี่โน่นมีเรืออันนั้นเรือโดยสารนะ นี่อันนี้เรือนี้เทียบท่าแล้วครับผมมีเรือหลายลำเลยตอนนี้เรือเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเราขยายให้ดูหน่อย นี่เราโอ้โหเรือมาให้น้องภูมิดูใกล้ๆเลยนะครับนี่เห็นป่ะคนขับเขากำลังขับเรืออยู่นี่เห็นป่ะ ถ้าขึ้นรถก็คืออาจจะนานกว่าเพราะว่ารถติดนะฮะมาเรืออาจจะเร็วกว่านะครับ คลิปนี้นะฮะน้องภูมิก็พามาดูบรรยากาศนะน้องภูมิมาเที่ยวปีใหม่นะครับครั้งแรกเลยนะมาห้างไอคอนสยามนะ ไปพาเพื่อนๆไปเที่ยวดูไดโนเสาร์กันเยอะแล้วนะ
โอเคพวกเรานะเจอกันใหม่บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Skip to my loo.